เปิดคำพูดเบิร์ดแฟนแตงโมหลังแอนนาหางานให้หลักแสนแต่ไม่รับ เบิร์ดแฟนหนุ่มแตงโม นิดายืนยันไม่ขอออกสื่อหรือพูดอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับการจากไปของแฟนสาวแตงโม นิดา ดารานักแสดงชื่อดังวัย 37 ปี หลังพลัดตกน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต ซึ่งทุกวันนี้เบิร์ดก็ยังทำใจไม่ได้ อยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ ซึ่งก็จะมีแก๊งเพื่อนๆ รวมถึงเพื่อนสนิทของแตงโมอย่างโม อามีนา แอนนา และฮิปโป คอยโทรหาเช็คข่าวอยู่ทุกวัน ล่าสุดเพจเจ๊มอย108ก็ได้เปิดเผยข้อมูลจากแอนนาว่าพยายามหางานให้เบิร์ดทำเพราะโมเคยฝากฝังไว้ ตอนนี้มีงานรีวิวติดต่อมาเยอะมาก ล่าสุดก็หางานให้กับเบิร์ดเม็ดเงินหลักแสนแต่เบิร์ดปฏิเสธ เบิร์ดบอกว่าไม่อยากได้อะไรจากการเสียชีวิตของแตงโม ซึ่งก็ตรงกับที่พิธีกรหนุ่มกรรชัยเคยพูดเอาไว้ในรายการหนึ่งว่า ทุกคนล้วนแล้วแต่หาผลประโยชน์จากแตงโม แม้แต่ตัวผมก็ยังทำข่าว แต่มีคนเดียวที่ไม่เคยหาประโยชน์จากแตงโมก็คือเบิร์ดแฟนแตงโม เพราะพี่คุยกับเขาลึกเลยอ่ะ เขาไม่เอาด้วย เขาเป็นคนโคตรดี พี่บอกเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ